ฮวงจุ้ยบ่อปลาหรือตู้ปลาเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ 1ก็คือบ่อปลาหรือตู้ปลาที่ดีต้องผสมธาตุทั้ง 5 ธาตุซึ่งได้แก่ธาตุน้ำก็คือน้ำในตู้ปลานะครับ ธาตุไม้ก็คือพืชหรือต้นไม้ในตู้ปลานั่นเองนะครับธาตุเหล็กก็คือโครงสร้างของตู้ปลาธาตุดินก็คือหินและกรวดในตู้ปลาและธาตุไฟก็คือความสว่างของตู้ปลารวมถึงสีสันความสดใสของปลาอีกด้วยนะครับ รวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเป็น5ธาตุในตู้ปลาครับผม 2ก็คือทิศที่ดีในการตั้งบ่อปลาหรือตู้ปลานั้นก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศที่สัมพันธ์กับความร่ำรวยและก็ความมั่นคงในแผนผังปากัวนั่นเอง 3ก็คือนอกจากทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วบ่อปลาหรือตู้ปลาก็ยังเหมาะจะวางไว้ในทิศเหนือซึ่งสื่อถึงความก้าวหน้าในอาชีพการงานและทิศตะวันออกที่สื่อถึงสุขภาพและก็ครอบครัวนั่นเองนะครับ 4ก็คือบ่อปลาหรือตู้ปลาในทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นทิศของความร่ำรวยจะเหมาะกับบ่อปลาหรือตู้ปลาทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงที่มีมุมฉากนั่นเองนะครับ 5ก็คือถ้าตั้งบ่อปลาหรือตู้ปลาไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือทิศของความร่ำรวยนั่นเองครับแต่ดันชอบบ่อปลาหรือตู้ปลาที่เป็นทรงกลมก็ให้คุณเลือกบ่อปลาหรือตู้ปลาที่มีขนาดเล็กลงสักหน่อยนะครับเพราะว่าทรงกลมเป็นธาตุเหล็กซึ่งไม่ควรที่จะมีเยอะเกินไปในทิศนี้นั่นเองครับผม 6ก็คือบ่อปลาหรือตู้ปลาที่อยู่ทางทิศเหนือซึ่งเป็นทิศของความก้าวหน้านะครับจะเหมาะสำหรับบ่อปลาหรือตู้ปลาที่เป็นทรงกลมนั่นเองนะครับ 7ก็คือบ่อปลาหรือตู้ปลาที่ดีต้องสะอาดอยู่เสมอรวมถึงต้องมีระบบหมุนเวียนน้ำที่ดีมีการบำรุงรักษาที่ถูกต้องและก็มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับปลาแต่ละชนิดอีกด้วยนะครับ 8ก็คือห้ามตั้งบ่อปลาหรือตู้ปลาไว้ในห้องนอนเนื่องจากห้องนอนนั้นเป็นหยินซึ่งเหมาะสำหรับการพักผ่อนหากนำบ่อปลาหรือตู้ปลาที่เป็นหยางไปตั้งไว้ก็จะทำให้รบกวนการนอนได้นั่นเองนะครับ 9ก็คือห้ามตั้งตู้ปลาหรือบ่อปลาไว้ในห้องครัวเนื่องจากห้องครัวนั้นเป็นหยินนั่นเองนะครับ ส่วนบ่อปลาหรือตู้ปลานั้นเป็นหยางเมื่อนำไปตั้งไว้ก็จะทำให้มีความอยากอาหารมากเกินไปนะครับผม 10ก็คือห้ามตั้งตู้ปลาไว้กลางบ้านโดยเด็ดขาดเพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าการมีน้ำอยู่บริเวณกลางบ้านจะนำปัญหาและก็ความยากลำบากมาสู่คนในบ้านนั่นเองนะครับ และสำคัญมากนะครับก็คือการเลี้ยงปลามงคลเสริมฮวงจุ้ยช่วยเพิ่มโชคลาภทำให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งคุณจะต้องเลือกเลี้ยงปลาที่ช่วยเสริมฮวงจุ้ยได้ดีนั่นเองนะครับโดยดูได้จากคลิปวิดีโอด้านข้างนี้ได้เลยครับผม